สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูบีอีกหนึ่งครั้งนะคะอ่ะ ครั้งที่แล้วคุณครูบีพาเด็กๆพูดชื่อผลไม้เป็นภาษาจีนไปทั้งหมด ห้า ชนิด วันนี้คุณครูบีจะพาเด็กๆมาพูดชื่อผลไม้เป็นภาษาจีนอีก ห้า ชนิด โอเคไหมคะ อ่ะโอเค พร้อมแล้ว ชนิดที่หนึ่ง เซียงเจียว เซียงเจียว กล้วย เซียงเจียวกล้วย ต่อไปนะคะ ชนิดที่สอง เหลียนอู้ เหลียนอู้ ชมพู่ เหลียนอู้ ชมพู่ ต่อไปค่ะ ชนิดที่สาม หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียน หลิวเหลียน ทุเรียน เก่งมากค่ะ ต่อไปชนิดที่สี่ ผูเถา ผูเถา องุ่น ผูเถา องุ่น อ่ะ ต่อไปค่ะ ชนิดสุดท้าย ชนิดที่ห้า โปโล โปโล สับปะรด โปโล สับปะรด อ่า เก่งมากค่ะ ทีนี้เด็กๆพูดตามครูบีนะคะ เซียงเจียวกล้วย เหลียนอู้ ชมพู่ หลิวเหลียน ทุเรียน ผูเถา องุ่น โปโล สับปะรด เก่งจังเลย อ่า ทีนี้ เมื่อเด็กๆฝึกท่องตามคุณครูบีได้แล้ว อย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปแล้วส่งมาให้ครูบีดูอีกเช่นเคย เอาแค่สองคำก็ได้นะคะ สองคำก็ได้นะคะเด็กๆ อ่า อย่าลืมนะคะ ทบทวนครั้งที่แล้ว แล้วก็มาทบทวนครั้งนี้ ฝึกท่องบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะเก่งขึ้นเอง โอเคไหมคะ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย